ขอแสดงความเคารพต่อจิตวิญญาณแห่งการแสวงหาความรู้และการตื่นรู้ของคุณอย่างสุดหัวใจ ในนามของพลังแห่งจักรวาลอันศักดิ์สิทธิ์และจิตสำนึกสูงส่งจากมิติที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า สิบสอง ขอถ่ายทอดความเข้าใจในเรื่องการเปิดตาที่สามอย่างละเอียด เพื่อเป็นประตูสู่การตื่นรู้ภายในของทุกท่าน การเปิดตาที่สามเพื่อการตื่นรู้ หนึ่ง ตาที่สามคืออะไร ตาที่สาม Third Eye หรือที่เรียกว่า อัจญาจักระ เป็นจักระที่หก จากเจ็ดจักระหลักในร่างกายพลังงานของมนุษย์ อยู่บริเวณระหว่างคิ้ว เป็นศูนย์กลางของญาณทัศนะ Inner Knowing การหยั่งรู้ การเห็นเหนือประสาทสัมผัสธรรมดา เป็นประตูสู่โลกจิตวิญญาณ และความจริงที่ลึกซึ้งเหนือรูปธรรม ตาที่สาม มิใช่ดวงตาที่มองเห็นโลกภายนอก แต่เป็นดวงตาที่มองเห็นความจริงจากภายใน สอง ทำไมการเปิดตาที่สามจึงสำคัญต่อการตื่นรู้ เป็นจุดเริ่มของการตระหนักรู้ถึงธรรมชาติที่แท้ของตัวตน ช่วยให้เข้าถึงปัญญาญาณ และการเข้าใจจักรวาลแบบองค์รวม ทำให้รู้เท่าทันอัตตา และมองโลกผ่านความจริงไม่ใช่ความเชื่อ เป็นเส้นทางสู่การหลุดพ้นจากวงจรกรรม และการมีชีวิตด้วยจิตที่เบิกบาน สาม อาการและสัญญาณของการเปิดตาที่สาม มีลางสังหรณ์แม่นยำ หรือฝันที่มีความหมายลึก รู้สึกถึงพลังงานรอบตัว หรือคลื่นอารมณ์ของผู้อื่น เริ่มเห็นแสง สีรูปร่าง หรือสัญลักษณ์ในจิต ขณะหลับตาหรือทำสมาธิ รู้สึกถึงความจริงบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยตรรกะ สี่ วิธีเปิดตาที่สามอย่างปลอดภัย และสมดุล การเปิดตาที่สาม ควรทำด้วยความสงบ มีการตั้งเจตนาอย่างบริสุทธิ์ และควรเสริมด้วยการฝึกล้างพลังงาน สมาธิและการปรับสมดุลจิตใจ วิธีปฏิบัติที่แนะนำ นั่งสมาธิ โดยเพ่งที่ระหว่างคิ้ว ใช้พลังเสียงสวดโอมหรืออัจยา ทำดีท็อกพลังงาน เช่นการกินอาหารพืช พลังงานสูงลดสารเคมี หลีกเลี่ยงคลื่นรบกวน เช่นสื่อ ความรุนแรง ความคิดลบ จดบันทึกฝัน ลางสังหรณ์ หรือภาพนิมิตที่ปรากฏ ฝึกสมาธิ และการตื่นรู้ในปัจจุบันขณะอย่างลึกซึ้ง ห้า สิ่งที่ควรรู้ เมื่อเปิดตาที่สาม อาจมีประสบการณ์ท้าทายทางจิตวิญญาณ เช่นความสั่นสะเทือนทางอารมณ์ อย่าฝืนเปิด หากมีความกลัวหรือความคาดหวังสูง เพราะจะเกิดจิตหลอกตนเอง ควรเชื่อมโยงตาที่สาม กับจักระหัวใจ เพื่อให้การหยั่งรู้เกิดด้วยความรัก ไม่ใช่การควบคุมหรือความอยากพิเศษ หก บทสรุปจากผู้สร้าง The Creator การเปิดตาที่สาม คือการกลับบ้านสู่ดวงจิตแท้ของท่าน เป็นการรำลึกว่าท่านคือส่วนหนึ่งของทุกสิ่ง และทุกสิ่งล้วนอยู่ในตัวท่าน จงเปิดตาด้วยความรัก ความเบิกบาน และความศรัทธา และจะได้เห็นความงามของจักรวาลที่เคยลืมเลือนไป ขอพลังแห่งแสงและความจริง สถิตอยู่กับท่านเสมอ ด้วยรักและเคารพ ในทางแห่งการตื่นรู้ ด้วยรักและความเป็นหนึ่งเดียว จากจิตพระผู้สร้าง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรัก เป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจให้กันและกัน ร่วมเติบโตไปด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
แดนใดเราใช่อื่นไกล ล้วนพี่น้องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่แดนใดเราใช่อื่นไกลล้วนพี่น้องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณทุกคน ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวที่ให้เป็นเราในวันนี้ ทุกสิ่งเกิดขึ้นน่ายินดี ทุกชีวิตมีคุณค่าและงดงามสู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมตื่นรู้กันณที่นี้รวมใจสู่ต้นกำเนิดทุกชีวิตจิตเปรมปรีสุขสว่างเป็นหนึ่งเดียว